สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง AEMMY CHANNEL นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะออกเดินทางไปที่จังหวัดเลยนะคะเพราะว่ามื้อแรกนะคะเฮากับมีงานอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะทุกคนค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าทำไมน้องเอ็มอยู่ไหนผ้าแปลกๆนะคะ ทุกคนโอ๊ยหนาคือข่าวแท้เนาะตอนนี้นะคะน้องเอ็มก็มาพักอยู่ที่โรงแรมอ่าโรงแรมอะไรนะชื่อโรงแรมมันชื่ออย่างวะโรงแรมอะไรสักอย่างนะคะน้องเอ็มก็จำชื่อมันไม่ได้ แต่ว่าอยู่ที่อ่าชัยภูมินะคะว่าพัก ก่อนที่จะไปงานต่างจังหวัดเลยเพราะว่าก็คือมื้อคืนนี้เฮาไปเล่นงานอยู่บุรีรัมย์แล้วแล้วก็แบบว่าเฮาก็มุ่งตรงตอนแรกว่าจะพุ่งตรงไปจังหวัดเลยเลย แต่ว่าคืออ่าโชเฟอร์ก็คือไม่ไหวนะคะ เราก็ได้ทำการแบบว่ามานอนพักอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้ก็รู้สึกว่าเออ ก็วิวดีวิวสวยอยู่นะทุกคนนะเห็นบ่นี่ เออ ปังปุริเยอยู่นะคะ ห้องก็ดีอยู่นะคะ นอนด้วยกันสามคนนะคะนี่โอ้ยใส่ชุดแบบญี่ปุ่น นอนด้วยกันสามคนก็คือมีน้องเอมี่ ตัวเล็กแล้วก็อ่าพี่โซฮอตนะคะนอนด้วยกันสามคนหลักหารค่าห้องกันนะคะก่อนที่จะไปงานจังหวัดเลยเนาะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะไม่เอาของไปด้วย เพราะว่าทุกเพราะว่าอ่าหลังจากเลิกงานอยู่ที่จังหวัดเลยเท่ากับสิกลับมานอนอยู่นี่เพราะว่าเจ้าของโรงแรมเพิ่นใจดีเพิ่นให้เฮาเช็คเอาท์เที่ยงมื้ออื่นนะคะ เพราะว่าอันที่จริงน่ะถ้าไม่ถ้าไม่เข้าเช็คอินเที่ยง และก็ออกเที่ยงพรุ่งนี้น่ะจะไม่ได้ แต่อันนี้คือเราเข้าเช็คอินตอนแปดโมงแต่เพิ่นก็ใจดีให้เฮาเช็คอิให้เฮาเช็คเอาท์อีกที่หนึ่งก็คือเป็นมื้ออื่นนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้ทุกคนก็ลงไปเก็บของไปที่เรียบร้อยแล้วผ้าห่มอาจจะแบบยับนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาจัดเพราะว่าเออก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเฮามาเฮากลับมานอนอีกกันสินะเพราะว่าเราไม่ได้เช็คเอาท์เลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถนะคะ ว่าสมาชิกบนรถเราวันนี้มีใครบ้างมีอะไรยังไงเนาะทุกคนค่ะ นี่เห็นบอกโอ้ยใส่ชุดแบบ เฮ้ย อุ๊ย แต่ว่าจุดเด่นคือห้องน้ำห้องน้ำคือปังมากทุกคน ก็คือจะแยกห้องอาบกับห้อง ห้องอันนี้เดยอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นโถส้วม แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบแบบมีกระจกแบบอันนี้ให้ด้วยนะคะ โอ้ย ปัง ปังปุริเย่โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถค่ะ
แต่ว่ากูกูสิปีนเครื่องสะบอกว่า เอาอีอ้วน
อะไร โอ้ยเรียกคนอื่นด้วยนะดูตัวเองด้วยเนาะแม่
มันรับงานเนาะ
สวยฟังปุริเย่อยู่
เหมือนรับงานไหมอีดอก
แล้วงานอะไร เป็นหมอนวด เป็นหมอนวดอ้า
หมอนวดอะไร หมอนวดอะไรแต่งตัวมันโสเพ
เขารับงานนวด โอ๊ย
โอ้นวด
จะไม่รู้จักอะไร
นวดกระหลูปีเหรอ
นี่นะคะโชเฟอร์ของเราก็
หาย
อุ้ยหล่อมากเลย
เอาว่าว่าแต่มีโซเฟอร์อีกเอา
ก็มีโซเฟอร์แหละนั่น
เขาตัดตารถแล้วเขากันหนี
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเก็บของก่อนด้วยทุกคน
จะขับรถไปวนวนไปยังไม่อยากว่าผิวต่ำ
เก็บของก่อนอ๋อนี่ก็จะเป็นแบบว่า เป็นน้องงัวน้องเอ็มเอง <laughs> น้องงัวเป็นน้องงัวน้องเอ็มเองเพราะเอามาตากเพราะเมื่อคืนมันเปียกมากนะทุกคน โอ้ยลืมว่าต้องเอาของมาใส่ดากรถนะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่ได้นะ นี่ก็จะเป็นป้ายทะเบียนรถของเรานะคะ โอ้ my gosh หอยได้บอน้องหอยได้บอหอยตรงไหนได้บ้าง
เอาเรื่องบักฮามึง อันนี้อันนี้หนู
บ้า เขาไม่ให้พูดบักห้ามึงต่อหน้าสาธารณชน โดนปรับห้าพันบาท
ตอนนี้หน้าเราก็พร้อมที่จะออกมา คือจัง
ปังแห้งสู่เออ
คือจังแบบว่าได้ล่างหน้านี่
เราก็พร้อมเราจะไปกินข้าวแล้วนะครับ
เอออีหลี
ล่ะคลิปเมื่อคืนนี่ก็ยังอัน
ข้าว ค่ะอาจจะไปเจอกันที่ร้านข้าวเราทุกคนเนาะ
เปิดยังสีอยู่เด้
ไม่เป็นไร เราแต่งหน้าคนละโทนอยู่โอ๊ย เมื่อวานกับวันนี้มันก็ไม่เหมือนกันแหละปะ
เจอกันที่ร้านอาหารพี่น้องกันที่ต่อไป
เออค่ะ ทุกคนอ่ะ เอาตามคำที่เพิ่งว่านั่นแหละเนาะ
ไม่ยัง
เอาเจอกันอยู่ร้านอาหารว่ะขี้ขาน
อย่าไปจอดร้าน
เออวิว
เมาเนาะ
แห้งหลายเด้อ
เป็นอย่าง
แม่นยัง
อย่าไปจอดร้านแห้งหลายเด้อเงินเหลือร้อยเดียวแล้ว
บอก
โอ๊ย
กูบอกครบเด้อ
จากคาริ
ไม่ครบหรอกเอมี่
จริง
เราไม่ไม่ใช่ไม่คบเป็นคนจนนะ เพราะเราไม่อยากคบคนจนเพราะเราไม่มีใครให้เราเบิกเงินได้เลยเราจะคบเฉพาะคนรวยนะครับเพราะเราจะสามารถกู้เขาได้
เราเรา เราไม่คบคนจน เพราะว่าเราจนมากกว่าเขา
ใช่เพราะเราเราไม่เขาไม่ให้เรากู้เราก็ไม่คบเราจะคบเฉพาะคนรวยว่าตลก
เอ อเออเออแมนแมนนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค โอ้ยบุญทุกคนของก็อาจจะเยอะในเด้อเพราะว่าอหย่างว่าตีมันหลายคนนะคะ ทุกคนค่ะ มันไม่ใช่แบบว่า เออ มันไม่ใช่รถส่วนตัวนะ
ไม่คบคนจนนะ เพราะว่า
เอ้ย
ฉันไม่รู้จะเบิกใครอ่ะ
อย่าดราม่านะคะ
ฉันไม่รู้จะกู้ใครได้นะตอน
เจอกันค่ะ
เลิศได้อยูสัตว์ไอได้อยู
นี้
วันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกเล่าความจนถึงอ่าความจนของเรา ออกรถไปแล้วก็คือเป็นมีมินี่เป็นแสนสรุปก็คือ <laughs> เหลือเงินใส่ซ้ำนี่อ่ะทุกคนทำไงดี วันนี้
คนนี้
แต่ก่อนก็คงจะได้กินแบบว่า
พวกหัวมันเก็บอยู่ดิ
หมูแฮมสุกี้เอ็มเคสุกี้แต่ก่อนเนอกกับสิคืดอยากแต่ว่าสมัยนี้บ่คืดอยากแล้วคืดอยากแต่ข้าวเหนียวกับจำแจวบอง
มีเจ้าบอกนี่ลุยเด
เออเลิศ
พกเจ้าบอกนี่ลุยมาสองกระปุกคุณแม่เอาให้เอาผสม
เอ อฟัง คนเป็น
เอาผสมไปให้แม่แม่ก็เลยเอาเจ้าบอกมาให้
คน คนเป็นหนี้กับสิประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะผู้ใดอยากสนับสนุนเด้ออย่าขามโฆษณาเด้อทุกคน
ไม่เพ่งพกตลอดดิ พกปลาส้มมากินด้วยนะคะใครอยากกินปลาส้มสั่งเลยนะคะ
แมนค่ะปลาส้มสีสงครามจากร้านพึ่งน้อยกรอยใจ
บอกความจริงเด้อหนึ่งมาตั้งแต่เมื่อวานว่าท่านเสียอยู่
แล้วก็อย่างหนึ่งคือ ใครที่ว่าปลาส้มมันเสียง่าย อันที่จริงปลาส้มมันบ่ได้เสียง่ายเด้อ
มันบ่ได้เสียเด้อมันกินได้ยากเป็นเดือน
ยิ่งส้มยิ่งแหงแหงมันโดนแหงแสบได้อทุกคนปลาส้มนี่มันเป็นของของที่ใช้จุลินทรีย์หมักก็คือมันเป็นของเน่าล่ะว่าตรงๆ
อันนี้คนไหนเนี่ย เอาเจ้า มันบ่
แต่ว่าบ่มัน
แต่มันไม่ได้เสียนะทุกคนบอก
ถ้ามันไม่เน่าเหมือนกินเหมือนหมาตายก็คือกินได้นะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าปลาส้มมันก็เป็นของหมักแมันบอเออเห็นบอ
มันจะอ่ะบางทีนะมันถ้ามันหอบผุดขึ้นไปว่าบางคนมาน่ะก็ล่องล่าง
แมนจริง
ล้างข้างนอกไม่ต้องล้างข้างในไม่ต้องโจกใส่มันล้างเนี่ยมันสิบ่แสบ
จริง
แล้วก็นึ่งดูนะครับ คือบางคนมันมีฟองนะมันเป็นจุลินทรีย์แบบมันหมัก
แมนแมน
นะครับบางทีมันก็อันนั้นมันจะพองขึ้นมาอันบอที่จริงมันบ่ได้เสียค่ะถ้ามันบ่พองแล้วแสดงว่ามันบ่ทันเป็นนะครับ
แมน ใช่เพราะว่าเรา
อันนั้นคือปลาสดค่ะอันนั้น
เราใช้จุลินทรีย์แบคทีเรียในการหมัก เพราะว่าคือผสมปลาแดกอหย่างสิ มันก็เป็นของแบบว่า เอาจริงๆยายดาวบ่ฮู้จักบ่เอาไว้คือสิปึกแท้
กูกินอย่างเดียวกูบ่เคยเฮ็ดเนาะ
แต่ว่าปลาส้มน่ะ
กินอยู่
บ่เสียนะพี่น้องโดนเก็บไว้ได้ประมาณหนูเคยเก็บแล้วแช่ตู้เย็นไว้นี่
ไม่ไม่เสีย
เดือนหนึ่งยังบ่ทันได้เสียเด้
กรณีที่กินไม่ได้ก็คือ กรณีที่เนื้อมัน
อุ้ยต้อง
อุ้ย
เปื่อยออกนะคะ
ต้องฟีดแห้งได้โดน
พ่อแม่นมื้ออื่นถ้าตื่นเที่ยงเขาสิได้มานี่บ่เฮา
กรณีที่เนื้อมันเนื้อมันเปื่อยออกนะคะทุกคน
น่าอยู่นะน่าไป
อะไร ล่ะทุกคน
เออเมื่อคืนเขาตื่นเที่ยงเขาตื่นแล้วแวนอีกบ่เฮา
เห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวันผู้ใดเห็นอยู่หน้าเวทีกะ
แสดงว่าเมื่อไรก็ต้องหาติปมาเข้า
ให้ทิปแนเด้อน้องแมทธิว
ให้ให้พ่อใจคันโรงแรมก็ได้
เออให้พ่อใจคาโรงแรมเลยเด้อทุกคนค่ะ อันนี้จริงนะกะกะกะเคยส่วนอันเขาจะไปนอนวัดอยู่ได้ป่ะเขาไปนอนวัดแบบฟิลหมอลำหมู่กันเลยว่าอุ๊ยอย่าว่าสิ
อีพี่หลอกกูสิลุกขึ้นที่กูอีสัตว์ปฏิบัติ
แม่แต่ว่ามันก็ประหยัดดีนะแม่ไม่ได้หรอ
ว่ามึงกูบ่เคยนอนวัดได้ตุกกูบ่เคยบวช
ฉันเคยเดฉันเคยจนแบบว่า เขาเผาใหม่ๆน่ะ
เคยแต่ไปนอนที่ตลาด
เออเออ
ตะกี้เล่าอยู่ไปนอนตลาดเด้อ
แปนแปนเต้นกับหมอลำหมูแหละเขาพานอนบาดจัง
นอนเลย
เออเออ
สิแม่ ไฟแดงซึ่งเลยอยู่
ยัง อีดาวมาแล้ว
ว้าย
มาแล้วไปตอนเขานอนตลาดน่ะ
แต่มันนอนหลายคนจังสิแม่มันก็เลย
อีดาวยังบ่มาเนาะ
เออมันก็เลยบ่ยานแมน
บ่เป็นตายาน
ไปนอนอยู่ตลาด
แมนแมนแมน
พี่ก็บอกกันหรอกกระเทยกระเทยมันหลายโพด
ใครได้จะมีไฟ
เออ ก็ได้มาหลายคนพีกระตือนนะสูนั่น
วันนี้
ตื่นหอดผ้าบอกอีหามึง
แหละค่ะทุกคน เรายอมอดอยากปากแห้งเพื่อความอยู่สบายของเรา อันนี้จริงเรื่องนอนเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเด้ถ้าเฮานอนพักผ่อนบ่เพียงพอเนี่ยมันแบบ
นอนมายิ้มล่ำบ่ได้เด้พี่น้องเสียงเฮียเด้
บ่ไหวนะคะ ทุกคนค่ะ
แล้วก็บางคนว่าทำไมรวยนอนนอนโรงแรมมันคือบ่ไปนอนน้ำหมูพี่น้องขาถ้ากลับ
เออเออเออ บ่แม่นจั่งซั้นค่ะบ่แม่นจริง
เอาสมมุติว่าถ้าเรากลับไปอ่ะสมมตินอนน้ำหมูนอนคือลนส่วนคนส่วนมากอะเนาะ
แม่น
ไปนอนหนึ่งอากาศมันร้อนสอง
แล้วนอนที่บ้านพักเรากว่าจะได้นอนคือเราต้องทำความสะอาดเพราะว่าบ่มีแม่บ้านอันนี้
เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่หันแล้ววันนี้คนมันหลายพร้อมแล้วก็ตื่นมาอาบน้ำอาบในก็ไป
แม่นค่ะ
วัน
กินข้าว
ของน้ำ
อาบน้ำแล้ว
นอนบ้านพี่หนิง
ใช่ค่ะทุกคน
อืม
ของน้ำกัน
บางคนก็ไปนอนบ้านพี่หนิงไปนอนบ้านพี่หนิงมาที่นี่
บ้านอันนี้ก็บ่ได้หลังใหญ่แบบรองรับคนได้เป็น
อืมแต่ก็เรารับได้ประมาณสิบคนยี่สิบคนอยู่
ห้าสิบหกสิบจั่งซี้นะแม่น
แต่ว่า
พอซอยคันหนึ่ง
สิบคนเออประมาณคันหนึ่งน่ะได้
มันคันหนึ่งสิบสี่สิบห้าคนอีหลี
แต่ว่าเขาวันหลายขนาด แล้วเราก็เกรงใจด้วยพี่น้องคือได้บ้านเขาเป็นคนเสียงดังเนาะ
แม่นค่ะ
เฮ้ยมานอนโรงแรมก็ดีอยู่มันก็มันก็ไม่ได้แพงถึงขนาดว่าอุ้ยตายแล้ว
แม่
มันมามามาเช่านอนคืนนึงนะครับเราไม่ได้มาสื่อโรงแรมมาต้องมันบ่ได้แพงปานนั้น
เราก็แชร์กันห้องหนึ่งนะเราก็แชร์กัน เออเท่ากับแชร์กันจังซี้นะห้องหนึ่งนอนสองคนสามคนปกติโรงแรมก็สองคนแม่นบ่แต่ว่าก็คือ
ก็เจอกัน แล้วก็แอบแอบแชร์ไปแล้วก็สามคนคนละร้อยกว่าบาทสองร้อยสินะ
แม่นแอบแชร์ไป แม่น นะคะ ทุกคนค่ะ
ก็ร้อนหลใจพี่น้อง
อย่าลืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้ใดที่ อ่า เป็นเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์อิหยังของกินแจวเจลอิหยังก็ส่งมาให้ซุข่อยในเด้อซุข่อยจนซุข่อยมีหนี้
นางน้ำกันเนาะ
นะคะทุกคน
และรีวิวทุกอย่างเลย
แต่อีเมืองเมืองรอเมืองเดียวในจะบอกว่ากันมีเงินได้นี่
เออเออจริงจริง
อันทางนั้นเนี่ยก็ส่งส่งทางนี้นี่ส่งเป็นเนื้อแดดเดียวกับหมูแดดเดียวกับเจลอ่ะบอกมาให้แน่เลยค่ะ
แมนอันอันอิหยังก็ได้ปลาหมึกแห้งก็ได้ปลาหมึกอิหยังที่มันกินกับข้าวแล้วมันแบบหมูฝอยหมูเฟยเนาะแม่เนาะ
เออ แมน แมนสามารถเดินทางแล้วก็กินกับข้าวได้
ในอนาคตไม่แน่นะรถข้างนอกจะเจ้ากระทะไฟฟ้ากูขึ้นรถนะ
แบบเป็นสำมะโนครัวค่ะเออเออ
กูจะเอาทางน้ำแข็งมาเอาหมูสับไปขึ้นจานละยี่สิบกูสิขาพัดขายทั้งรถแล้วกูลงไปกูสิพัดขายหลังห้านชั่วชั่วให้ได้เสริม
เออเออ ปังมาก
พัดขายหลังห้านเนี่ย บอกมันมีไฟไงแต่เอาเตาแก๊สไปมันยามันระเบิดใส่หัว
เอออีหลี
อีเละ ต้องไฟตกเป็นไฟแม่
เนาะ เฮ็ดคือหมอลำมูนี่
อย่าลืมฝากสนับสนุนเฮาในเด้อทุกคนเออไม่ได้คนมีหนีได้อยู่นี่นะ
ถ้าจะเอาหรอเอาเบียร์มาขาย
ทุกคนค่ะตอนนี้มาถึงร้านอาหารแล้วแต่ว่าน้องเอมแบบว่ารู้สึกว่า แบบว่าเพื่อนสั่งแบบแนวกินมันเป็นแบบว่าแนวกินอาหารที่มันแบบว่ามันเยอะอะเราก็กลัวแบบ เราก็กลัวแบบว่ามันจะได้หารเยอะอันที่จริงน่ะหนูไม่อยากใช้เงินเกินแบบว่าสามสิบห้าบาทคือวันนี้อะเราก็จะแบบว่าก็ไปซื้ออะไรที่เซเว่นกินกันก็ได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเซเว่นมันนี้ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามอะเอออีหลีเลยทุกคน เวลามีหนี้มีสินแล้วคือไม่ได้คิดจะเก็บเงินอย่างเดียวนะคะ ทุกคนน้องเอ็มก็จะไม่กินข้าวกับเพื่อนนะคะ ก็จะไปกินอยู่เซเว่นเอาเนาะ น่าสงสารเห็นบ่ทุกคนชีวิตน่าสงสารมาก <laughs> นะคะ แต่มันก็เป็นเรื่องดีนะ เวลาเออเราประหยัดงี้เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปซ่อนตัวเล็กไปซื้อกับข้าวอยู่เซเว่นมากินนะคะ ทุกคนเพราะว่าตัวเล็กนั้นก็ไม่กินเหมือนกันกับประหยัดคือกันพี่น้องค่ะเพราะว่าคือเวลากินกับข้าวส่วนรวมมันสีส่วนมากอะก็คือมันก็ต้องสั่งเยอะอยู่แล้วมันบอกค่ะเวลาหารกันมันก็ตกคนละร้อยกว่า แต่ซึ่งถ้าเรากินแบบอาหารในเซเว่นอย่างเงี้ย เวลาเราเวลาเราสื่อแบบส่วนตัวของเราจะรู้ว่าเราใช้เงินประมาณไหนได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราบวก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 แล้วมาหารเงี้ยมันก็ต้องถ่ายบิลมันบอกเออแล้วมันแบบแต่ละทีก็คือมันมันก็หลายร้อยเองสินะน้องเอ็มก็เลยว่าเออถ้างั้นก็เลือกแบบที่กินที่ประหยัดที่สุด ตอนแรกคิดว่าคุณจะพาจอดกินอยู่ปตทอีหยังสิเดแต่ว่าก็คือแบบ ไม่ได้กินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปเซเว่นแล้วก็มาซื้อของนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่มาซื้อกับข้าวเย้ นี่เราก็หมดไป นับเงินในกระเป๋าในในในกระเป๋าเฮามีอยู่แค่สามสิบห้าบาทนะคะ นับเหรียญเอานะคะ ทุกคนข้าวเหนียวก็ห้าบาทสองห่อสิบบาท แล้วก็อันนี้อีกสองไม้เป็นยี่สิบบาทก็เป็นสามสิบบาทนะคะอันนี้ทุกคนสามสิบบาทเด้ออีกห้าบาทก็ไม่ต้องสงสัยค่ะ ซื้อน้ำในเซเว่นกินค่ะทุกคน โอ้ยเห็นบอนะทุกคน แต่ว่าข้างในก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ยเห็นไหมข้างในเขาเจ้ายังนั่งรออะไรยังนั่งรอกับข้าวอยู่เลยเนาะทุกคน เพราะว่ามันมันมันกับข้าวแบบว่า อันนี้ไหมมันเป็นกับข้าวที่ต้องปรุงทีละอย่างนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แล้วก็แบบว่าอย่างหนึ่งคือมันสะดวกสบายพร้อมแหละซื้อเสร็จแล้วก็ได้กินเลยแล้วไม่ต้องนั่งรอสินะซึ่งน้องเอ็มเป็นคนบ่มักอหย่างรอหรอกอะชอบอะไรที่มันง่ายๆ แล้วก็ประหยัดด้วยสินะทุกคนค่ะ ลองดูนะคะ ใครที่ <laughs> ใครที่อยากอ่าอยากประหยัดเงินกับร่องใช้เคล็ดลับน้องเอ็มได้นะคะ แต่ว่าบางทีมันก็แบบว่าคนที่คนที่บ่ชินกับการใช้เงินแบบประหยัดเป็นสินะก็อาจจะมองว่ามันลำบากแต่น้องเอ็มไม่ไม่ได้มองว่ามันลำบากเลยมองว่าเออ มันกะฝึกให้เฮาแบบว่าอดทนในโตนำมันสินะว่าเออกว่าเฮาสิไปฮอดในมื้อหนึ่งในมื้อที่จุดที่เฮาแบบว่า ใช้เงินแบบไม่ต้องคิดว่าอะไรยังไงไม่ต้องคิดว่าค่ารถค่าอะไรจังซี่นะก็คือ ในมื้อนั้นเราก็ต้องผ่านจุดนี้มาก่อนคือกัน กว่าเราจะไปถึงจุดนั้นเราก็ต้องผ่านจุดนี้มาก่อนด้วยเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเอ็มซีขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศในงานให้ดูเดี๋ยวรอติดตามชมอีกคลิปหนึ่งเด้อบ๊ายบายค่ะฝากทุกคนช่วยติดตามแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ